พี่น้อง โจโก้ขึ้นแล้ว เห็ดอัน เห็ดกอนั่นน่ะ เห็ดกอที่ว่าข่อยอันบ่ฮู้จักหั้นนะ อีหยังซั่นนั่น ปาด โอ้ สรุปแล้วมันกินบ่ได้ ฮู้แล้ว เพราะมันใหญ่ขึ้นแล้วมันกินบ่ได้อีหลี โอ้ยเนาะ พุ้นน่ะ เธอเป็นเห็ดชนิดนี้เองเหรอ โอ้ย บ่เสียดายซั่นน่ะ เห็ดอันนี้ โอ้ยเนาะ โอ้ย เบิดกัน พุ้นน่ะ คืองามแท้ สำบายแท้ เจ้ากินบ่ได้เนาะ เออ เห็นคักแล้วบัดนี้ เห็นคักเจ้าแล้ว เห็นเจ้าคักแล้วบัดนี้ สรุปแล้วกินไม่ได้นะคะ ข่อยฮู้เลยนะ บัดนี้ ตอนนั้นมันยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ข่อยบ่ฮู้เนาะ ดอกมันยังน้อยๆอยู่ เฮาก็บ่รู้ เพราะว่าหน้าตามัน พอมันบานแล้ว โอ๊ย ภาษาเห็ดอันนี้ตัวนี้ พุ้นน่ะ พุ้นเพิ่นเกิดพุ้นน่ะ เป็นไข่ เป็นไข่หลายคัก อันเห็ดเบี้ยนี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เกิดขึ้นหลายหลายเด้ เออ โอ้ย ฝนเริ่มตกแฮงแล้วตัวนี้ เดี๋ยวข่อยสิได้ย่างไปหั้นจักหน่อยก่อน ฝนเริ่มแฮงก็สิได้ถอยทัพ ถอยทัพกลับไปหั้นตัว ต้นอันนี้มันอันนี้เด้ ให้มาเบิ่งให้มันแน่ชัดซื่อๆดอกพี่น้องว่า ตอนมันบานมันคือเห็ดอะไรหั่นนะ พอดี เออ เข้ามาให้มันส่วงแล้วล่ะบัดนี้ฮู้แล้ว ฮู้แล้วบัดว่าเจ้ากินบ่ได้ ข่อยก็สิเซาคาใจ สิได้เซามาอีกหั้นนะ โอ๊ย ย่างไปเบิ่งก่อน แม่ใหญ่นี่มาอาจหาญมาแท้ ใส่เสื้ออันสีชมพู มื้อนี้บ่ได้ใส่ชุดแดง มื้อนี้ใส่สีชมพู สีแดงสูด สีชมพูสูดสาดมื้อนี้ ใจวาย เบิ่งเนี่ย มีแต่อันต้นไม้ที่มันตายแล้วหั่นนะ เป็นตาเห็ดเกิดหลายก็บ่มีเนาะ หรือว่ามันแห้งบ่ทันพอ มันแห้งพอแล้วนี่ อีหยังล่ะ หรืออีหยังกำลังเกิดบ่นี่ เหรอ สิแม่นกำลังเกิดบ่นี่ มึงเนี่ย เออ เป็นเสี้ยออกมาน่ะ เห็ดอีหยังวะ โอ้ เดี๋ยวข่อยสิกลับมาเบิ่งเจ้าเด้อนี่ บัดเทื่อแม่นเนาะ เออ เห็นบ่ เออ กำลังเป็นเสื้อบานเพอเวอร์ออกมา เดี๋ยว ข่อยสิถ่าจอบเจ้าประมาณ 3 มื้อ 4 มื้อ เดี๋ยวข่อยสิมาใหม่ ป๊าด ต้นไม้ใหญ่หลายแท้คัก หลายคักพี่น้อง เป็นร้อยกว่าต้นพี่น้องเอ้ย นี่สองต้นหนึ่งนี่ใหญ่คัก ปะโธ่ ป๊าด เสียงบักจอดข่อยได้ยินอยู่เด้อพี่น้อง ไกลๆ อยู่แววแววว่อนว่อนอยู่พู้น ว่อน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 อยู่พู้นมัน ไปก่อน พ่อใหญ่สิด่า ถิ่มหมามาดนแล้ว หมาก็ฮ้อง <sighs> อันหญ้าอันห่านี่ โอ้ย ข้อยซังหลาย สิได้เอาเคียงมาตัดเจ้าอยู่นี่ ในป่าปานใดก็สิโบเข้ามา พ่อใหญ่ว่าซ่างมันเถาะซั่น ซ่างจั่งใดข้อยมาหาเห็ดเนาะ ไอ้ต้นอันนี้ หญ้าบังหารนี่ หญ้าอันนี้ นาย มีเห็ดอยู่เนี่ยบ้าน เดี๋ยวไปแกงสักหน่อย กินบ่ทันได้เบิดดอกพี่น้อง หันอยากหาตื่มหั้นนะ โอ้ย อีหยังคืออันสูงแท้เนาะ บัดนี้ ย่างไปได้ทางไหน ไคแน่แต่ใส่เกิบอีบุบ เอ้ย สูงคัก ไป ไป ฟ้าวย่างก่อนนะ มันอันนั้นโพด มันหกโพด เกิบอีอบอบนี่ ย่างไปแล้ว ส่วงแล้วล่ะบัดนี้เห็นเห็ดอันนั้นน่ะ สิบ่ได้กังวลหัวใจข่อยแล้ว ย่างกลับขึ้นแล้วไป กลับขึ้นบ้านแล้ว ก็สิถ่ามาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อ เพราะว่าที่เห็ดขอนที่ว่ามันกำลังบานน่ะนะพี่น้อง กำลังเกิด พอมันถืกฝนปั๊บมันขึ้นโลดเนาะพี่น้องเนาะ คือดีแท้เนาะ มื้อนั้นข่อยก็หดอยู่เด้ ขอนมันหั้นบ่ขึ้นว่า ถ้าถืกฝนมันก็สิขึ้นบ่ว่าหื้อเนาะ ข่อยเอาน้ำมาหดมันอยู่ อันมื้อแต่เอามื้อที่แรกพู้น มันแต่บ่ขึ้นเด้อล่ะ มันต้องฝนตกใส่ซุ่มๆ บ่ สิย่างเซินไปด้านหน้าพุ้นละบัดนี้ พ่อใหญ่ก็สิหนวกหูหมา หมามันฮ้องพี่น้อง ลาวรำคาญ มันฮ้องหลาย ฮ้องหาข่อยเนี่ย โอ้ย กินอันนั้นลงไป กินยาแล้วก็ย่าง ยาแล้วก็เข้าป่า ใส่ตัวเบิ่งสากมา ฝนเนาะ ฝนเฮาก็เปียกมาจิมาจิ เนาะ โอ้ งามอยู่ กำลังขึ้นมีอยู่เนี่ย เนาะพี่น้องเนาะ มื้อน่ะ กำลังขึ้น มื้ออื่นเช้าเด้อ ข้อยสิมาเก็บ บัดนี้ข้อยก็สิได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง ปล่อยให้มันขึ้นก่อน ปล่อยให้มันขึ้นคักก่อน โอ้ย หมาฮ้องคัก สิล่ะ เป็นกังวลแต่นำหมาพี่น้อง หมามันฮ้องมัน พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นก็รำคาญ ข้อยก็สงสารเพิ่นอยู่ แต่ก็สงสารเจ้าของ สงสารตัวเอง ตัวเองต้องเข้าป่าไง โอ๊ย โอ๊ย เราสิล้มตาย